สวัสดีแล้วนะครับเพื่อนๆ สวัสดีทุกคนนะครับ เดวันนี้พบช่อนางกลีคุ้มเติบนะครับเพื่อนๆ สองคุ้มเล่นตังน่าจะเป็นคุ้มเดียวแหละ แต่ว่ามันเล่นแยกมาแลครับ สวยงามมากครับ สวยครับเพื่อนๆ บอกเลยว่าสวยคุ้มนี้ ดี คุ้มใหญ่ครับ นู่นก็คุ้มหนึ่งกัน ปลวกกินนะครับ หล่นมาหลายวันเดี๋ยวนะว่า ผมก็มาแจวหลาวแล้วครับเพื่อนๆ พาไปเนี่ยนะครับ กอไม้แล้วกอหลาวเลย โอ้โห อลังการครับเพื่อนๆ คุ้มนี้ นี่ก็คุ้มหลาวนี่กำลังแตกแหน่สวยๆ เลย สองคุ้มสวยงาม เดี๋ยวจ้ะ ผมกาตาไม่แจ๋วนะครับ ผมหาพวกของป่าหาเห็ด หาผลไม้นะครับ กับปลูกรอบไปนะครับ ความสวยงามนะครับของกล้วยไม้ นี่ครับ ตั้งอะไรตรงนี้แหละ เงียบไว้นะครับ ถ้าคนอื่นตานี่ผมว่าน่ามันเหลือ แต่ถ้าผมตานี่ เด้ครับเพื่อนๆ อู้ สุดยอดครับ อียา สวยงามเลยปันนี้ครับ กล้วยไม้ป่าครับผม สดชื่นนะครับ อินเลย นี่ครับ ความสวยงามของเขานะครับ ปลูกไว้ที่ต้น น่าจะเป็นต้นเงาะป่านะครับเพื่อนๆ ต้นนี้ น่าจะลมพัดหล่นมาจากต้นสูง หรือต้นไหนสักต้นนะครับ มีสร้อยให้ชมด้วยครับ ความสวยงาม ดูครับ ช่อนางกลี ช่อนางกลาย กล้วยไม้ป่านะครับเพื่อนๆ